สำหรับท่านใดนะครับที่ใช้แอป TikTok เป็นประจำนะครับสำหรับวันนี้ผมมีวิธีไปลบไฟล์แคชไฟล์ดาวน์โหลด เพื่อทำให้แอปเร็วขึ้น ก่อนที่จะไปดูคลิป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์กับคนที่คุณรัก กดแชร์กับคนที่รักคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เปิดแอป TikTok ในมือถือของเราขึ้นมา ให้กดที่คำว่าฉัน ล่างขวามือสุดหนึ่งครั้ง ให้ไปที่ขีดสามขีดขวาบนมือสุด คลิกหนึ่งครั้ง ให้เราเลื่อนไปที่คำว่าเพิ่มพื้นที่ว่าง คลิกที่เพิ่มพื้นที่ว่างหนึ่งครั้ง เราจะเห็นว่า แคช หนึ่งร้อยแปดสิบสามจุดสาม เมกะไบต์ แล้วก็ไฟล์ดาวน์โหลด หนึ่งร้อยเก้าสิบจุดสี่ เมกะไบต์ เราก็กดล้างที่แคชหนึ่งครั้ง ระบบจะถามว่าล้างแคชหรือไม่ ให้เราคลิกคำว่าล้างหนึ่งครั้ง แคชก็จะเหลือศูนย์เมกแล้ว ต่อไปล้างการดาวน์โหลด แตะที่ล้างหนึ่งครั้ง แค่นี้เราก็สามารถเพิ่มพื้นที่ใน TikTok ได้แล้วครับ